สวัสดีจ้า วันนี้ก็คือจะมาบ่นเกี่ยวกับปัญหาของสาวๆนะจ๊ะนั่นก็คือเรื่องขนคิ้วขนตาของเรานั่นเองมันแบบมันบางมากบางจนไม่มีอะไรมาเกินไปกว่านี้แล้วพยายามที่จะหาตัวช่วยต่างๆ มาช่วยให้มันหนา ให้มันฟูขึ้นก็คือ ไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์เลย จนวันนี้ได้มาลองใช้ตัวนี้เลย เมจิเซรั่มอัญชันตัวนี้เลยจ้าเขามีสารสกัดมาจากอัญชันและชะเอมแล้วก็ผักบุ้งที่จะสามารถช่วยบำรุงขนคิ้วขนตาของเราให้หนาให้มีคุณภาพที่ดีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาลองปัดมาลองใช้กันเลย เรามาเริ่มกันเลยเนาะนี่เลย เริ่มปัดที่ขนคิ้วก่อนเลยจ้าเป็นไงเริ่มตั้งเริ่มฟูเริ่มฟูมาดูข้างนี้คือแบบยังเรียบแป้อยู่เลยจ้านี่เลยแล้วเราก็จุ่มอย่างนี้เลยจ้าพอปัดไปที่ขนตาโบ๊ะบ้าแบบนี้เลยเนาะคือแบบเด็กมัธยมสามารถใช้ได้เลยนะคะเพราะว่าคุณไม่สามารถจับโป๊ได้แน่นอนจ้า ดูความแตกต่างจ้าข้างนี้ขนตามาแล้วขนคิ้วมาแล้วดูข้างนี้ขนตาคือไม่งอนไม่เด้งเลย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะตัวนี้เลย